สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มารอบนี้มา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  มามามา อืม ได้สามนะทุกคน อันนี้ก็ได้สามเหมือนกันนะคะ สองสี่หนึ่งสาม หนึ่งสามอยู่ไหนอะอืม ได้เท่านี้จริงๆนะจ๊ะ มาไปไวๆเลยทุกคน วันนี้เราช้าแล้วเนาะ วันนี้เราช้าแล้วนะคะ วันนี้เราช้าแล้วนะคะ ทุกทีลงให้ตั้งนานแล้วนะเนี่ย หนูไม่ค่อยว่างอะค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนเข้ากลุ่มไปนะคะ จะได้ง่ายๆนะทุกคน ไม่ลงก็กระเทินยังไงไม่รู้ <laughs> กระเทินกระเทินยังไงไม่รู้อะได้ลงแล้วก็ต้องลงนะทุกคน อยากสนับสนุนแก้วก็สนับสนุนได้นะคะ นี่ค่ะเข้ากลุ่มตรงนี้เลยนะคะ แอดไลน์มานะทุกคน อยากให้ทุกคนแบบ ได้แบบ อืมนะ ไม่ต้องรอคลิปนะทุกคน บางทีหนูไม่ว่างก็มีนะ บางทีเราไม่ว่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ลงให้นะคะทุกคน ทุกคนก็จะเสียแบบ เสียเวลาในการดูแนวทางเลยนะ สาม หุ้นอยู่ในกลุ่มก็จะมีเช้ายันเช้าเลยนะคะ วันนี้ต้องดึกแน่เลยอะกว่าจะทำเสร็จ เพราะว่า แก้วช้าเอง วันไหนมีลาวพัฒนาวันนั้นจะช้ามาก ลาวลงไปแล้วนะทุกคน สามสองสามหกสามเก้าเก้าสองเก้าห้าเก้าแปด สามสองสามหกสามเก้าเก้าสองเก้าห้าเก้าแปด หนึ่งแปดนี่อาจจะเป็นเจ็ดแปดก็ได้ ไม่รู้ แก้วเดา มีหนึ่งสามต้องมีเจ็ดสาม สำหรับการคำนวณของเรานะฮะ คนไม่ต้องไปเรียนให้มันเหนื่อยนะทุกคน ไม่ต้องไป ค่าคอร์สเรียนอันเนี้ยนะทุกคน หลายหมื่นนะดูบอกให้ ค่า ค่าเรียนในการคำนวณหุ้นนะทุกคนบอกเลย เขา หลายหมื่นมากนะ แต่ทุกคนไม่ต้องค่ะ นี่ให้ดูให้ดูฟรีเลยนะคะ ให้ฟรีเลย ให้ฟรีเลยนะคะ สำหรับเรานี่คือให้ฟรีเลยนะคะ ไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นนะคะ เห็นเรียนโอ้ยหนูอะ ทุกคนที่ที่ไปเรียนอะ ชอบสี่สามตัวใช่ไหมคะ แต่เราว่ามันสามตัวมันก็ยากนะคะ ทุนมันก็เยอะเนาะ แกว่านะ สองตัวก็ให้รอดก่อนค่ะ <laughs> นี่นี่นี่ตรงนี้ สองตัวก็ให้ได้ก่อน เอ๊ะ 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 นี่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 ทุกคนนึง มีเก้าสองก็ต้องมีหกสองจ้า นี่นะ ในตัววินมีเก้าสองอยู่แล้ว เราก็เติมหกสองขึ้นไปข้างบนนะคะ ทุกคนนี่วินเนี่ยนี่นะ นอกเหนือจากตารางวินก็จะมี นอกเหนือตารางวินก็มีแปดสี่ แปดเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า วันนี้ก็จะสับสนวุ่นวายไปหน่อยนะทุกคนนะ อันนี้แหละ เน้นไม่มาก็เลิกกันนะ อืม นะจ๊ะ นะจ๊ะ เดา จากอาจารย์เดาไหม ไปตามใบเลยจ้ะ ไม่รู้จะพูดอะไร ต้องจะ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 มีดาวอีกหนึ่งคลิปนะทุกคน รอแป๊บ จะต้องมีดาวอีกหนึ่งคลิปนะทุกคน ใครอยาก support แก้วก็ support ได้เลยนะฮะ เป็นกำลังใจให้กันนะทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน วาย เดี๋ยวก่อน ดูให้จบ ดูให้จบนะคะ ดูให้จบอะ ที่จริงแปดเขียนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แต่ว่าเราเขียนตรงนี้อีกตัวนึงนะทุกคน <laughs> หนูขอโทษ จะเขียนสี่หกก็เกรงใจแล้วทุกคน <laughs> ขอให้มาเก้าสี่แล้วกันนะ เก้าสี่มันก็ยังจะได้เก้าอยู่ใช่ไหม เออ แต่แต่แต่ถ้ามันเวิร์นเวิร์กเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะทุกคน แก้วก็นะนะนะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ นี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปด หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะฮะ นี่นี่นี่ อันนี้ก็ไปสามสองสามหกสามเก้า เก้าสองเก้าห้าเก้าแปดเหมือนกันนะคะ เออหนึ่งสามเก้าดีไหมทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหนูจับให้ เอ้ยหนูลืมเลยอ่ะหนึ่งสามเก้ามีไหมเออแต่ที่จริงอะมันอยู่ในวินอยู่แล้วแหละ จังไหนก็ถูกอ่ะพี่น้อง มีความละเมอเพ้อพบ เราต้องมีความหวังนะ ความหวังของหมู่บ้าน คนคำนวณอะ กับ กับทุกคนอะ เราเป็นคนคำนวณอะ กดดัน กดดันกว่านะคะ เพราะว่า เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า อ่า เราคำนวณอะ ทุกคนต้องจะต้องมีความหวังกับเราถูกไหม ถ้าเราทำให้ผิดหวังเนี่ย เราก็ไม่สบายใจนะทุกคน เอาจริงๆ อันนี้เอาจริงๆ อันนี้เอาจริงๆนะ ไม่รู้เหมือนกัน คนอื่นคิดยังไงเราไม่รู้นะ แต่ว่าเราคิดแบบนี้นะ แบบ แบบว่า เออ ถ้าแบบว่า เราคิด อ่า เราคิดแล้วเนี่ยนะคะ แล้วมันแบบ มัน มันไม่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ลุ้นใบแรกทุกคน ใบแรกต้องมานะคะ นี่ใครอยากสนับสนุนแก้วก็เข้าตรงนี้นะคะ ได้ก็สนับสนุนตรงนี้ได้นะคะ สำหรับการสนับสนุนนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ ถ้ามีคนสนับสนุนก็แก้วก็จะดีใจมากๆเลยนะคะ อ่านี่นะคะ ถ้าใครนะคะ แอดมาเลย อ่านให้จบ ถ้าใครไม่สะดวกไม่ต้องแอดนะคะ เพราะว่าเสียเวลาค่ะ เพราะว่า แก้วไม่ค่อยมีเวลาตอบนะคะ เพราะว่าแก้วทำอะไรคนเดียวนะทุกคน ถ้าคือใครมั่นใจ ก็แอดมาเลย ประมาณนี้ ขอให้โชคดีนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ